أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการแสวงหาความจริง ท่ามกลางความแตกต่าง กับการสนทนาวิเคราะห์ปัญหาประเด็นต่างๆเกี่ยวกับชีอะห์โดยเฉพาะ ประเด็นที่เราวิเคราะห์กันอยู่ก็คือเกี่ยวกับหะดีษ12 คอลิฟะห์ซึ่ง เป็นประเด็นที่ยาวมากนะครับเราวิเคราะห์กันมาประมาณ5ตอนแล้ว ขอให้ท่านพี่น้องติดตามให้ตลอดนะครับรายการเราเป็นรายการต่อเนื่อง ผู้ร่วมวิเคราะห์คนเดิมเจ้าเดิมนะครับ <laughs> ผู้เชี่ยวชาญด้านชีอะห์เขียนหนังสือหลายเล่มเกี่ยวกับชีอะห์
มี ครับ
นะครับท่านอาจารย์อามีน ลอนาครับขอเชิญพบกับท่านอาจารย์ครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมอัมมาบะอ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับผมอาจารย์เรามาวิเคราะห์กันเลยนะเกี่ยวกับหะดีษ12
ครับ
คอลิฟะห์นะครับเพราะว่าประเด็นกำลังต่อเนื่องเลย อาจารย์มีประเด็นไหนที่จะต้องเริ่มวิเคราะห์ในวันนี้นะครับประเด็นไหน
ครับ ครับ
เริ่มต้นเลยครับ
ครับ อาจารย์ชริฟครั้งที่แล้วเราก็ยังค้างกันแต่ว่าจริงๆไม่ค้างเราก็จบ
ว่าไง
ประเด็นย่อย
ประเด็นย่อย
ในเรื่องของว่าใครเป็นคอลิฟะห์ 12 คนบ้างนะครับ
ครับ
ทีนี้เราก็ยังอยู่กันในหะดีษเดิมมันแหละก็คือลายาซาลุลอิสลามอาซีซันอิลสนัยอาชรคอลิฟะห์
ครับ
อิสลามจะเกรียงไกรจนถึง12คอลิฟะห์ทั้งหมดมาจากกุเรชใช่ไหมหะดีษที่เราพูดกันมาทีนี้อาจารย์ชริฟ
ครับ
มันมีตรรกะข้อหนึ่งซึ่งเราเคยสอน
ตรรกะกระบวนการใช้เหตุผล
กระบวนการใช้เหตุผลซึ่งเราเคยสอนเคยพูดกับท่านผู้ฟังแล้วก็เราก็พูดกันเองอยู่เสมอว่า
อะไรอาจารย์ตรรกะ
ภาพรวมเป็นอย่างไรไม่เสมอไปที่รายละเอียดจะต้องเป็นอย่างนั้นอาจารย์ชริฟ
ภาพรวม
อธิบายให้พี่น้องฟังหน่อย
เดี๋ยวอาจารย์ขอทวนหน่อยภาพรวมเป็นอย่างไร
ครับ
รายละเอียด ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวนะภาพรวมเป็นอย่างไรรายละเอียดไม่ต้องเป็นอย่างนั้นโอเคสมมุตินะสมมุติ
แตงโมสีแดง
เดี๋ยวอันนี้ดีกว่ามะเขือเทศท่านพี่น้อง มะเขือเทศที่สุกแล้วเนี่ยภาพรวมในสีอะไร สีแดง
ครับ
นะครับ สมมติทึกทักว่าภาพรวมเป็นอย่างไรเนี่ยสมมติพี่น้องทึกทักนะภาพรวมเป็นอย่างไรรายละเอียดต้องเป็นอย่างนั้นด้วยผมถามมะเขือเทศ ภาพรวมแล้วสีอะไร
ครับ
ถ้าพี่น้องตอบสีแดง
ครับ
ก็แสดงว่าเมล็ดของมะเขือเทศก็ต้องเป็นสีแดงด้วยถูกหรือผิดผิด
แดงครับ
มะเขือเทศที่สุกแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นสีแดงแต่เมล็ดของมันข้างในไม่ใช่สีแดง ตรงนี้ผิดตรรกะเห็นไหมผิดหลักการใช้เหตุผลหลักกฎในกฎตรรกะหรือกฎในการใช้เหตุผลข้อหนึ่งมีอยู่ว่า ภาพรวมเป็นอย่างไร ราย ละเอียด ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นมะเขือเทศภาพรวมนี่สีแดงแต่ไม่จำเป็นว่าทุกเม็ดทุกหน่วยทุกรายละเอียดของมะเขือเทศเนี่ยต้องสีแดงทั้งหมดไม่มีสีอื่นเลยผิดแต่เพราะเมล็ดมะเขือเทศเนี่ยไม่ใช่สีแดงเห็นไหมเพราะฉะนั้นหลักในการใช้เหตุผลที่ผิดพลาดข้อหนึ่งก็คือว่าทึกทักว่าภาพรวมเป็นอย่างไร รายละเอียดต้องเป็นอย่างนั้นด้วยซึ่งผิดอ้าวอาจารย์ผมยกตัวอย่างมาแล้วอาจารย์จะพิสูจน์อะไร
ครับ จะพิสูจน์อย่างนี้ว่าอาจารย์ชริฟภาพรวมเนี่ยนบีพูดว่า12คน ใช่ไหม
ครับ
แต่เป็นเงื่อนไขไหมว่าทุกคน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 เนี่ยในแต่ละคนเนี่ยนะ
อืม
แม้กระทั่งคนที่ดูเหมือนจะชื่อตรงกันเนี่ย ระหว่างเรากับชีอะห์เนี่ยใน 12คนเนี่ยจะต้องเป็นคนเดียวกันนะ
อืมอืม ภาพรวมคือ12
แต่รายละเอียดของแต่ละคนเนี่ยจำเป็นจะต้องตรงกันไหม
รายละเอียดไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นอ่ะ
ตามตรรกะที่ยกไปตะกี้
ยกตัว ชีอะห์เนี่ยยกหะดีษนี้มาเพื่อจะสนับสนุนแนวทางตัวเองว่านี่เราหะดีษ12คอลิฟะห์คุณก็ต้องยึดผู้นำของเรา
ทำไมอ่ะ
ใช่ไหมอาจารย์ชริฟ
เกี่ยวอะไรกัน
ทีนี้อาจารย์ชริฟผมถามอาจารย์ชริฟคนสุดท้ายในความเชื่อชีอะห์
ครับ อิหม่ามมะฮดี
อิหม่ามมะฮดีเนี่ยอันเดียวกันหรือเปล่ากับอิหม่ามมะฮดีเรา
อิหม่ามมะฮดีของที่ชีอะห์เชื่อกับที่เราเชื่ออิหม่ามมะฮดีของชีอะห์เชื่อเกิดแล้วอยู่ในถ้ำ
คนละคนกันนะ
ของเรานี่ยังไม่เกิด
แล้วก็ของเขาในนิยายเยอะมากอาจารย์ชริฟซึ่งไม่มีเวลาจะคุย
ใช่ สายรายงานไม่มี
สายรายงานไม่มีไปอ่านหนังสือของอาจารย์ปราโมท
เดี๋ยวโชว์นิดโชว์นิดโชว์นิด
เนี่ย นี่หนังสือเล่มนี้อาจารย์ปราโมท
ศรีอุทัย
เป็นคนเขียนอิหม่ามมะฮดีที่ชาวชีอะห์รอคอยหนังสือเล่มนี้ท่านอาจารย์เขียนลองหาตามร้านขายหนังสือดูคงจะมีอยู่
ครับ
อาจารย์ปราโมทได้เขียนถึงความเชื่อที่ หาแหล่งต้นตอไม่ได้และขัดแย้งมั่วซั่วเป็นละครเป็นนิยาย
อาจารย์บอกก่อนนะเราไม่ได้ยึดถือยึดตะอัดซุบยึดติดในตัวอาจารย์ปราโมทเปล่านะเนื้อหาในตำรา
ใช่ อาจารย์ปราโมทนะ ใช่ แต่ท่านยกหลักฐานจากตำราชีอะห์มา
ใช่สิ่งนี้แหละที่เรายึดถืออ้าวอาจารย์จะพิสูจน์อะไร
ทีนี้อาจารย์ชริฟถ้ามะฮดีของเราเนี่ยเดี๋ยวดูหะดีษก่อนนะมีหะดีษหนึ่งอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละไม่จำเป็นต้องขึ้นไม่จำเป็นต้องขึ้น
ขึ้นไหมขึ้นไหม โอเค
คือถ้าขึ้นผมจะบอกนะจะบอก
โอเคโอเค
กอละ เลาลัมยับกอมินัดดุนยาอิลลายามุ ท่านนบีบอกว่ามาดแม้นว่าโลกเนี่ยดุนยาเนี่ยจะไม่สามารถที่จะดำรงอยู่คือจะใกล้กิยามะห์แล้วจะอยู่ไม่ได้แล้วเว้นแค่วันเดียวเนี่ยนะ
ครับ วันเดียว
ละตอวะลัลลอฮุซาลิกัลยามะ อัลลอฮ์จะทรงขยายวันจะต่ออายุของโลกเนี่ยให้มันดำรงอยู่ฮัตตายับอาซะฟีฮิรอจุลัมมินนี จนกว่าอัลลอฮ์เนี่ยจะส่งชายผู้หนึ่งจาก ฉัน
ฉันคือใคร
จากลูกหลานของท่านในบางสำนวนใช้คำว่าเอามินอะฮลิบัยตี
เดี๋ยวฉันนี่คือนบีพูดใช่ไหม
ใช่ใช่คือนบีพูดจากลูกหลานของฉัน
โอเค คือ อัลลอฮ์จะไม่ให้เกิดวันเกียรติจนกว่าอัลลอฮ์
จนกว่าจะมีลูกหลานของท่านคนหนึ่งเนี่ยมา ยูวาตีอุสมุฮุสมิวัสมุอาบีฮิสมาอาบี
แต่ว่า
ชื่อของเขาเนี่ยจะตรงกับชื่อของท่าน
คนที่จะมาเนี่ย
คนที่จะมาชื่อเขาเนี่ยเหมือนชื่อฉันแหละ
มุฮัมมัด
และก็ชื่อบิดาเขาตรงกับชื่อบิดาฉัน
อับดุลลอฮ์
ใช่เพราะฉะนั้นน่ะ หะดีษนี้คือหะดีษอิหม่ามมะฮดีเป็นหะดีษซอฮีฮ์
โซเฮีย โซเฮียนะ
อยู่ในสุนันอบีดาวูดหะดีษที่ 4282
ตามมาตรฐาน ISO การตรวจสอบหะดีษนะครับถือว่าเป็นหะดีษโซเฮีย
ใช่ทีนี้อาจารย์ชริฟ สรุปคือมะฮดีเนี่ย ชื่อมุฮัมมัด บินอับดุลลอฮ์
บินอับดุลลอฮ์
ชื่อเหมือนนบีชื่อพ่อเป๊ะ
ครับ
แต่หะดีษมะฮดีของชีอะห์เนี่ยใครล่ะ มุฮัมมัดบินฮัสซันอัสการี คนละคนเลยนะ
ไม่ ชื่อไม่เหมือนกันเลยเหมือนที่นบีบอก
คนละคนเลยนะ เพราะฉะนั้น ถ้ามะฮดีของชีอะห์ของซุนนีเนี่ยมันยังคนละคนเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้หะดีษ12คอลิฟะห์ไปหลอกชาวบ้านแต่แรกแล้ว
อืม
เพราะสุดท้ายข้อสรุปของคุณลงไม่ได้ไง มันจะลงเลข12กับเลข12ไม่ตรงกันทั้งที่ของคุณมะฮดีคุณหลักฐาน
อืม
ไม่รู้อะไรนิยายก็เยอะ
อ๋องี้อาจารย์บอกว่าภาพรวมเป็นยังไงนะอ๋อ
ใช่อะไรละ
ภาพรวมคืออ่ะอิหมัมมาดีของชีอะห์ก็อิหมัมมาดีซุนนีก็อิหมัมมาดีภาพรวม
ใช่
แต่รายละเอียดเนี่ยที่นบีบอกไว้เนี่ยชื่อพ่อเขานี่ชื่ออย่างนั้นชื่ออย่างนี้รายละเอียดไม่เหมือนกันละของชีอะห์กับ
ใช่
มาดีของชีอะห์กับมาดีของอะลิสซุนนะห์ที่ท่านนบีบอกเนี่ยไม่เหมือนกันเลย ทีนี้
ทีนี้มันก็เลยไม่ใช่ไงเพราะว่ามะฮดีของชีอะห์ไม่รู้มีตัวตนจริงๆหรือเปล่า
อ๋อ
คือมะฮดีของชีอะห์อย่างที่เล่าไงโอ้โหไปอาจารย์ชะรีฟไปอ่านในหนังสืออะไรแล้วล่ะอิหม่ามมะฮดีความหวังของโลกใหม่อะไรประมาณเนี้ย
อืมอืมอืม
ทางเขาแปลนะ
ครับ
เขาบอกว่ามะฮดีนี่โอ้โหมีนิยายเยอะมาก มีอภินิหารมากมายคือประมาณตอนที่แม่ของท่านท้องเนี่ยไม่มีใครรู้ได้เพราะด้วยการช่วยเหลืออันพิเศษคือมีอภินิหารเยอะ
คือเอาสายรายงาน
แต่สายรายงานไม่มีใช่แล้วก็ที่สำคัญก็คือ
สายรายงาน
มันขัดแย้งข้อมูลมันแย้งกันหลายอย่าง
อ๋อข้อมูลแย้งกันเองู
ข้อม ลแย้งกันเองเพราะว่าบางส่วนก็บอกว่าพ่อของมะฮดีเนี่ย
อืม
ไม่มีบุตร พ่อของมะฮดีคือท่านฮัสซันอัสการีในความเชื่อชีอะห์
ครับ
ไม่มีบุตรท่านเป็นหมันแล้วนี่มาจากไหน
เอ้า แล้วอิหมัมไม่ได้เกิดได้ไง
ก็ไม่รู้ยังไงของเขาอ่ะอาจารย์แล้วก็สุดท้ายก็คือ
อ๋อ
เข้าไปในถ้ำ เร้นกายครั้งใหญ่ ก็จะกลับมาอีกทีก่อนกิยามะห์เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คืออยู่ในถ้ำ มีบ้างเขาบอกว่าชีอะห์จะบอกว่าโผล่มา อย่างเช่นเวลาไปทำฮัจญ์ก็มีบ้างมะฮดีโผล่มาแล้วก็คนจะไม่รู้จักว่าคนนี้คือมะฮดีแต่เขาเนี่ยอาจจะให้สิทธิ์แก่บางคน
ถ้าอ้างอย่างนี้นะท่านพี่น้องนะผมเนี่ยเคยคุยกับคริสเตียนมาหลายคน
ไม่ต้องคริสเตียนวาลีทั้งหลายนี่ก็อ้างได้นะ
แต่อ้างอย่างนี้นะคริสเตียนเขาก็มีนะพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาบอกข่าวเป็นครั้งๆไปพระวิญญาณบริสุทธิ์มาช่วยเหลือในสถานการณ์นั้นในสถานการณ์นี้พระวิญญาณบริสุทธิ์มาให้คำตอบที่คาใจที่แก้ปัญหาไม่ได้
ลง คริสเตียนเคยพูดกับผมว่าเวลาเขาสวดพรต่อพระเจ้านะพระเจ้ามาปรากฏให้เห็น
เห็นไหม
เนี่ยพระเจ้าของเขาจึงมีจริงของเราเนี่ยละหมาดไม่เห็นอัลลอฮ์มา
ใช้ความ ไอเราก็ถามคริสเตียนกลับไปพิสูจน์ก่อน ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่คุณพูดเนี่ยเป็นสัจธรรมความจริง ไม่ใช่อ้างพระวิญญาณบริสุทธิ์อันนี้เขาเลยเอาความเชื่อมาอ้างต้องพิสูจน์ตั้งแต่ไบเบิลแล้วว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จแล้วเมื่อพิสูจน์ในเนื้อหาในไบเบิลแล้วโอเคพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยก็จะรู้ไปโดยปริยายว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ
ครับ
ฉันใดก็ฉันนั้นไม่ใช่มาอ้างอิหมัมมะฮดีพูดโพ คือมันต้องไปพิสูจน์ก่อนว่าความเชื่อเกี่ยวกับอิหม่ามมะฮดีเนี่ยมันเป็นความเชื่อที่จริงหรือเท็จ
ใช่
ถ้าเท็จแล้วก็ไม่ต้องผุดไม่ต้องโผล่แล้ว
คืออาจารย์ชริฟบอกเป็นเรื่องเป็นราวคือเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะในประวัติศาสตร์ชีอะห์เนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวเขาบอกว่ามะฮดีนี่หลบเร้นกายเข้าถ้ำแล้วก็ไปเร้นกายที่ไหนผมไม่ทราบนะ
ไม่มีความหมาย ครับ อืม
ก็มีการติดต่อกับตัวแทนบ้างมีอุลามะชีอะห์บางคนไปเป็นตัวแทนมีติดต่อไปรับฟัตวาแล้วก็แต่งตั้งคนนู้นเป็นรุ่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 นกันต่อมา
ผมถามอาจารย์หน่อยอุลามะชีอะห์ที่ไปอ้างว่าตัวเองติดต่อกับอิหม่ามมะฮดีสอนขัดแย้งกันไหม
ก็ขัดกันนะ
เห็นไหมสอนขัดแย้งกัน
ไม่ถ้าเป็นตัวแทนแล้วจะมีผิดพลาดตรงไหนก็ในเมื่ออิหม่ามรับมะซูมรับรองคนคนหนึ่งไว้แล้วมะซูมจะรับรองคนที่ผิดพลาดได้ยังไง
สุดท้ายในเวลาคุยเชิงการเมืองนะ การปกครองอ่ะก็อ้างว่าตัวเองเป็นตัวแทนอิหม่ามมะฮดี
ขัดแย้ง อย่างเงี้ยอาจารย์ชริฟง่ายๆนะทุกวันเนี่ยสมัยหนึ่งเขาบอกว่าโคเมนีผู้นำของชีอะห์ที่อิหร่านเป็นตัวแทนมะฮดี
อืม ครับ
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปเอาตำแหน่งตัวแทนจากไหน
อืม
และก็สมัยนี้ก็อาลีโคมานีอี
อืม
เป็นตัวแทนมะฮดีแต่ในขณะเดียวกันมัรญะคือมัรญะคือปราชญ์ชีอะห์คนอื่นๆในโลกก็ไม่ได้ยอมรับว่าพวกนี้เป็นตัวแทนมะฮดีว่าแกนั่นแหละไปอ้างตัวเองแกนั่นแหละแกนั่นแหละแกนั่นแหละ
เห็นไหม เห็นไหม เอาเข้าจริงๆเนี่ยมาท่านพี่น้องมัน
ยกตัวอย่าง
เป็นการหากินทางศาสนาได้
เชคฮุเซนฟัตฮุลลอฮ์
อืม
เป็นอายาตุลลอฮ์อีกคนหนึ่งที่เลบานอน
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าเขายอมรับหรือเปล่านะ
ครับ
ว่าโคเมนีกับโคมานีนี่เป็นมะฮดีเป็นตัวแทนมะฮดีหรือเปล่า
อืม อืมอืม
แล้วอีกประการหนึ่งเช่นอีกคนหนึ่งชื่อว่ามุจตาบิอชีรอซี คนนี้เป็นอายาตุลลอฮ์ของชีอะห์ที่เป็นอาจารย์ของยาซิด
อัลฮะบีบ
อัลฮะบีบคนที่อุลามะชีอะห์ที่ชอบด่าท่านหญิงไอชาที่เราเคยดูในคลิป
ทำไมอาจารย์
เขาก็บอกว่าไอ้พวกอิหร่านเนี่ยพวกอิสลามปลอมในชีอะห์ด่ากันเอง
โอ้โห
เช็คอะไรผมไม่ได้เอาคลิปมาวันหลังเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์จะเอามาให้ดูเขาเรียกโคมานีอีว่าไอ้นี่เนี่ยเป็นยาซิดแห่งยุคสมัยนี้
คือยาซิดคือเขาเกลียดยาซิดมากเขาเลยเรียก
คนในละชีอะห์ด่ากันเอง สรุปก็คือ
เดี๋ยวอาจารย์นิดนึงคือท่านพี่น้องอาจจะบอกอ้าวก็ อุลามะก็ขัดแย้งกันก็ไม่เห็นด้วยกันแต่อย่าลืมนะต่างกับเรานะอะลิสซุนนะห์เราเนี่ยถึงแม้อุลามะเกลียดกัน
ขัดแย้งฟิกกันนะ อืม
ไม่ชอบกันไม่มองหน้าไม่คือเกลียดขี้หน้ากันเนี่ยแต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องอะกีดะห์นะ
อืม
เรื่องอะกีดะห์ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะไม่เป็นเขาเรียกไม่เป็นอุซูลไม่เป็นพื้นฐาน
อืม
ทางศาสนาที่สำคัญนะแต่เรายกอุลามะชีอะห์มาเนี่ยที่ว่าขัดแย้งกันเนี่ยอย่าลืมว่าท่านอ้างว่าท่านเป็นตัวแทนอิหม่ามมะฮดี
อืม อืม
ถ้าท่านเป็นตัวแทนอิหม่ามมะฮดีจริงตามที่ท่านอ้างอิหม่ามมะฮดีจะไม่สอนขัดแย้งกันถูกไหม
อืม อืมคือเขาเคยพูดคำหนึ่งผู้นำเขาในประเทศไทยพูดว่าชีอะห์ที่ไม่เอาอิหร่านคือชีอะห์ปลอม
เห็นไหมเอาความเชื่อตัวเองตัดสินอาจารย์
เห็นไหม เอามาแล้ว ก็พูดอย่างนี้ได้แล้วตัวเองมีผลประโยชน์กับอิหร่านนี่อิหร่านตั้งให้เป็นลูกหลานนบีในประเทศไทยเป็นผู้นำเนี่ย
อีกฝ่ายนึงก็บอกชีอะห์ที่ไม่เอาไอ้นี่แหละครับชีอะห์ที่คือต่างฝ่ายต่างอ้าง
นั่นนะใช่ในขณะ ไอ้พวกชีอะห์ที่จบจากอิรักจบมาจากซีเรียก็ไม่เอาชีอะห์ที่เป็นวิลายะห์จากอิหร่าน
ขอย้ำนะครับท่านพี่น้องขอย้ำนะว่าที่เรายกประเด็นมาว่าผู้รู้ชีอะห์เนี่ยขัดแย้งกันเนี่ย
ชีอะห์ อืม
ประเด็นสำคัญคือไม่ใช่ขัดแย้งนะประเด็นสำคัญคือท่านอ้างว่าท่านเป็นตัวแทนอิหม่ามมะฮดีที่เร้นกาย
อืม
ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำเนี่ย
อืม
ท่านบอกโอเคอิหม่ามมะฮดีเขาทำไม่เป็นไรไม่มีปัญหา no problem
อืม
นะครับแต่เราเป็นตัวแทนนำคำสอนของท่านมาสอนแล้วมันจะต่างอะไรอิหม่ามมะฮดีสอนกับเราไปเอาคำสอนเข้ามาสอนเหมือนกับท่านนบีมาตายไปแล้วเราก็เอาคำสอนท่านนบีมาสอนแล้วจะแตกต่างอะไรกัน
ครับ อืม ใช่
ใช่ไหมแต่อย่าลืม
อืม
ถ้าอิหมัมมะดีสอนถ้าท่านเป็นตัวแทนอิหมัมมะดีจริงอิหมัมมะดีจะต้องสอนท่านในสิ่งเดียวกันโดยไม่ขัดแย้งกันแต่เปล่าเลยต่างคนต่างอ้างว่าเป็นตัวแทนอิหมัมมะดีแล้วพิสูจน์ไม่ได้ด้วยว่าเป็นตัวแทนอย่างไรอาจารย์เขาเลยไม่มี
ใช่ อืม
concrete evidence ตามหลักตรรกะคือหลักฐานที่เป็นหลักฐานรูปธรรมอะ
อืม อืม
หลักฐานชัดๆน่ะที่พิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยได้รับการแต่งตั้งจากอิหมัมมะดีให้เป็นตัวแทนที่แท้จริงคนอื่นที่อ้างขัดจากฉันเนี่ยเป็นตัวแทนปลอมไม่มีหลักฐานพิสูจน์ที่เป็น
อืม อืม
concrete evidence คือหลักฐานที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมสองที่ยิ่งไปกว่านั้น อิหมัมมะดีอยู่ในถ้ำเร้นกายเข้าถ้ำก็ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเหมือนกันตั้งแต่หัวแล้วอาจารย์
อืม นั่น ตั้งแต่หัวแล้ว
ตั้งแต่หัวเพราะฉะนั้นท้ายไม่ต้องพูดแล้ว
ตั้งแต่หัวเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดแล้ว
ใช่
ก็เลย หะดีษ12คอลิฟะห์ก็สนับสนุนคุณไม่ได้เพราะคุณยังพิสูจน์ไม่ได้เลยมะฮดีคุณมีตัวตนจริงๆหรือเปล่า
ไม่ได้ พิสูจน์แท้ๆนะ
หรือต่อให้คุณพิสูจน์ว่ามะฮดีคุณมีตัวตนจริงมะฮดีคุณเป็นใครอาจารย์ชาริฟลักษณะมะฮดีเขานี่แปลกประหลาด มะฮดีของเราเนี่ยเป็นผู้ที่จะมาสร้างสันติภาพใช่ไหม
อืม
จะมาฟื้นฟูความยุติธรรมให้โลกเกิดใช่ไหม
ครับ
มาดูมะฮดีชีอะห์
อาจารย์กำลังจะ
อ่ะ
อ่านหลักฐานแล้วนะ
เดี๋ยวหลักฐานเกี่ยวกับมะฮดีในตำราชีอะห์ยังไม่ต้องฉายนะอ่ะ
ของชีอะห์โอเค
ในหนังสืออัลอิรชาด เป็นหนังสือประวัติของบรรดาอิหม่าม
หนังสืออะไร เดี๋ยวหนังสือใครเขียนอะไรแบบนี้
เขียนโดยอุลามะชีอะห์
เอรชาดอ่าน
คือเชคมูฟิด
โอเค
เนี่ยเป็นเจ้าของรุกลอีหม่าน5ข้อในความเชื่อเขาคือรุกลอีหม่านเขามี 5ข้อ
อ้าวว่าไปอ้าวเช็คมูฟีดเขียน
เชคมูฟิดได้กล่าวไว้ในหนังสืออัลอิรชาดหน้าที่364ไว้ว่า
อืม
อิซากอมัลกออิมุมินอาลิมุฮัมมัดินอะกอมะคอมซามิอะตินมินกุรอยช
อืม
มีรายงานจากอิหม่ามญะฟัรอัศอดิกกล่าวไว้ว่าเมื่อท่านอัลกออิมก็คือท่านมะฮดีนั่นแหละ
ครับ ครับ
ผู้ซึ่งเป็นวงวานของท่านมุฮัมมัดเนี่ยของท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยปรากฏตัวขึ้นนะ เขาว่าไงเขามะฮดีคนนี้จะสั่งให้เอาพวกกุเรชมา500คน ฟะดอรบะอะนากอฮุม
ฟันคอเลย
แล้วก็จะฟันคอพวกนี้ทิ้งซะ
อืม
เนี่ยลักษณะมะฮดีประการที่หนึ่งเอาไหมมะฮดีเนี่ย
อืม อื
จะลากเข้า12คอลิฟะห์เนี่ย
ม อันนี้อาจารย์กำลังอ่านความเชื่อของมะดีของชีอะห์นะ
ความเชื่ อเราเนี่ยไม่มีหรอกมะฮดีจะมาฟันหัวคนกุเรช500คนเนี่ย
สายรายงานเชื่อได้เชื่อไม่ได้ก็ไม่รู้แหละอาจารย์อ่านตามตำราที่อุลามะเขาเขียนนะ
ก็ ถ้าเขาบอกว่าเชื่อถือไม่ได้คุณก็บอกเชื่อถือถ้าจะบอกว่าเชื่อถือไม่ได้เพราะสายรายงานผมก็จะถามกลับแล้วทำไมเรื่องอื่นสายรายงานไม่มีคุณเอา
นะอ้าวอาจารย์อ่านหมดยัง
ยัง
อ้าวฟันคอ
อาจารย์ชริฟอ่ะ ฟันคออ่ะอีกหลักฐานหนึ่งมาจาก ท่านมุฮัมมัดอันบาเกตก็คืออิหม่ามบาเกตของเขาอิหม่ามลำดับที่5อาจารย์ชริฟเขาว่าไงอ่ะ บอกไว้ว่าก็ล่ะ บอกว่า
เขาอ้าง
เขาอ้าง
อืม
ฟายาตูบะลิมันอัดรกะฮูวะกานะมินอัมฟอริฮี
อืม
เขาบอกว่าช่างโชคดีอะไรอย่างนี้
อืม
สำหรับผู้ที่ได้มีโอกาสพบแล้วก็ช่วยเหลือ มะฮดีคือพูดว่าโอ้โหคนที่ได้ทันเจอมะฮดีช่างโชคดีเหลือเกิน
อืม
วัลไวลุกุลลัลไวลิลิมันคอลฟะฮุวะคอลฟะอัมรฮูวะกานะมินอะดาอิฮี
อืม แต่ว่า
แล้วก็ คนที่โชคร้ายที่สุดเนี่ย
อืม
คนที่โชคร้ายที่สุดเนี่ยคือคนที่ขัดแย้งกับมะฮดี คือคนที่ฝ่าฝืนมะฮดีและคนที่เป็นศัตรูกับมะฮดี
อืม
นี่คือลักษณะของเขา
ครับ
ซุมมะกอละหลังจากนั้นท่านก็กล่าวไว้ว่ายากูมุบิอัมริจาดีดินท่านมะฮดีเนี่ยจะลุกขึ้นปฏิวัติโลกด้วยหลักการใหม่ อะไรนะอาจารย์ชริฟหลักการใหม่
แสดงว่าเขาไม่ใช้กุรอานของมูฮัมหมัด
ก็ไม่รู้อาจารย์ชริฟยังไม่พอวะซุนนะตินจาดีดะติน
เอาซุนนะห์มาใหม่
ซุนนะห์ใหม่ ซุนนะห์ใหม่วะกอฎออินจาดีดิน อะลัลอารอบิชะดีดุนคือเขาเรียกว่าจะเอาซุนนะห์ใหม่แล้วก็จะตัดสินแบบใหม่และจะแข็งกร้าวต่อชาวอาหรับ
อืมเฮ้ยแข็งก้าวต่อชาวอาหรับเหรอ
เนี่ยแปลกแปลกมาดีนี่อะไร
นี่หม่ำมัดดีมาจากไหนเนี่ย
ยังไม่พอจะเนี่ยหะดีษนี้อยู่ในหนังสืออัลฆอยบะห์ของอุลามะที่ชีอะห์ที่ชื่อว่าเชคอันนุมานีหน้าที่ 235
อืม ครับ เอาละอันนี้เวอร์ชั่นของชีอะห์
เวอร์ชัน เอาไหมมาดีเนี่ย
มุฮัมมัดดี
ผมว่ามันแปลกๆอยู่นะอาจารย์ชริฟยังไม่พออาจารย์ชริฟมาดูกัน
ครับ ว่า
ในหนังสืออัลอุซูลอัลกาฟี
ศูนย์กาฟี่เลย
อุซูลกาฟีของท่านกูไลนีเล่มที่1หน้าที่397ถึง
อืม อือฮึ
398มีหะดีษ รายงานโดยอาบานนี่เป็นสาวกของท่านอิหม่ามอบีอับดุลละห์
อืม
ซะมิอตุอาบาอับดุลละห์อะลัยฮิสสลามยะกูลลาตัศฮบุดดุนยาฮัตตายัครุจะรอจุลุนมินนียะฮกุมุบิฮุกมะติอาลีดาวูด
อืมใช่
เขาบอกไว้ว่าอบีอับดุลละห์บอกว่าเขาเรียกว่าวันกิยามะห์ในการอวสานการสิ้นยุคของโลกเนี่ย จะยังไม่มาจนกว่าบุรุษหนึ่งเนี่ยนะจนกว่าบุรุษหนึ่งจากเชื้อสายของฉันจะปรากฏตัวขึ้น เขาเนี่ยนะยะฮกุมุบิฮุกมะติอาลีดาวูด เขาจะใช้กฎหมายของลูกหลานดาวูดเนี่ยตัดสิน
เอานี่คือกฎหมายของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาไปไหนอาจารย์ มาใช้กฎหมายของดาวุดแต่ดาวุดเป็นยิวป่ะ
ก็นบีดาวูดแต่กฎหมายของอาลีดาวูดนะไม่ใช่กฎหมายดาวูดนะกฎหมายอาลีดาวูดไม่รู้ยังไง
อาลีดาวุดคือลูกหลาน
ลูกหลานดาวูดเป็นยิว
เอาแล้วยังไงกันนะตกลง
คือผมสงสัยอยู่มานานแล้วตกลงมาดีชีอะนี่
เป็นอะไรเนี่ย
เป็นอาหรับคือหนึ่งเกลียดชังชาวอาหรับ ที่บอกว่าจะขัดแย้งกับชาวอาหรับจะแข็งกร้าวกับชาวอาหรับจะฟันคอพวกกุเรช
อาจารย์เนี่ย
อาหรับกุเรช
มันซ้อนมันเหมือนกับดัจญาลที่นบีบอกว่าจะมาหรือเปล่า
คือมันเหมือนน่ะสิผมเคยสงสัยแล้วแหมมาดีชีอะเนี่ยมันดัดยานในความเชื่อเราหรือเปล่า
เหมือนแบบเหมือนที่
แล้วก็จะเอาคือมันเป็นอย่างนี้อาจารย์ชริฟ เมสซีอานะพระเมสซีอานะในความเชื่อของชาวยิวถ้าเป็นพี่น้องไปอ่านในกิตาบตัลมุดในคัมภีร์ตัลมุดของชาวยิวเนี่ยเขาจะบอกลักษณะหนึ่งซึ่งผมเคยอ่านเปรียบเทียบว่าทำไมมันคล้ายกับมาดีชีอะ
อืม อืม ยังไงอาจารย์
หนึ่งจะกลับมาฟื้นฟูกฎหมายของเดวิด
โอ้
จะฟันคอพวกศัตรูของยิวก็คือพวกอาหรับ
โอ้
อย่าลืมอาจารย์ชริฟในประวัติศาสตร์เนี่ย
นี่เหมือนเลยเนี่ย
อย่าลืมนะอาจารย์ชริฟในประวัติศาสตร์นะใครล่ะที่ทำร้ายยิวมากที่สุด
อาหรับ
อาหรับมุสลิมโดยเฉพาะบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยสี่คอลิฟะห์แรกในพิชิตดินแดนของต่างๆเนี่ยคริสเตียน
มา คือทำร้ายในที่นี้คืออย่างเป็นธรรมนะคือยิวมารุกรานก่อน
ยังเป็นธรรมนะ ใช่ต่อสู้ญิฮาดพวกนี้
ต่อสู้
คือทำลายผลประโยชน์อาณาจักรเขา
อืม
ทำไมมันจะไม่แค้น
นี่ตันมูดกับหะดีษของชีอะห์
ใช่
สอดคล้องกันเลยนะ
และนี่มันทำให้ผมนึกถึงอับดุลลอฮ์อิบนุซาบะ
อับดุลลอฮ์ซินบาคือ
ที่อุลามะเขาสงสัยกันว่าไอ้นี่เนี่ยจะเป็นหัวหอกของชีอะห์หรือเปล่าคือเป็นยิวในสมัยหนึ่งในสมัยของท่านอุสมานเป็นคนแรกๆที่อ้างว่าอาลีเนี่ยเป็นพระเจ้า
อับดุลลอฮ์อิบนุซาบะเนี่ยนะ
ใช่
ซึ่ง
ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเราไว้คุยกันโอกาสหน้านั่นละ
คือผมได้ยินมาว่าชีอะห์เขาบอกไม่มีตัวตนนะ
ชีอะห์เนี่ยบอกว่าไม่มีตัวตนแต่อุลามะชีอะห์อย่างเช่นอัลกาชี ตูซีเนี่ยบอกว่าไอ้นี่เนี่ยถูกอาลีเผาในประวัติศาสตร์
อ๋อมีตัวตน
เพราะไปอ้างว่าเลยเถิดแก่ท่านอาลีเป็นพระเจ้า
อ๋อ
สุดท้ายเนี่ย
อาจารย์เอาดีกว่าเอาแหล่งตะวันตกดีกว่าแหล่งสากลน่ะ ที่ไปดูเอนไซโคลพีเดียชื่อคนน่ะ
คือ ชาวยิวเนี่ยมันมี Encyclopedia of Jewish ยิวเนี่ยยอมรับว่าอับดุลลอฮ์อิบนุซาบะนี่มีตัวตนจริงนี่ชาวยิวเองยอมรับกันเอง
นี่ของ ยิว หนังสือตำรา
เราไม่ได้ไปบีบคอให้เขายอมรับ
สารานุกรมของยิวไปเปิดชื่ออับดุลลอฮ์อิบนุซาบะยิวยืนยันเองว่าอับดุลลอฮ์อิบนุซาบะ ผู้ก่อตั้งชีอะห์ก็ว่าได้นะมีตัวตนจริงที่ยกอาลีเป็นพระเจ้าแล้วตามเวอร์ชั่นของใครโดนอาลีเผา
ของชีอะห์เอง
ใครบอก ของชีอะห์เองบอกท่านอาลีเผา
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเรื่องอับดุลลอฮ์อิบนุซาบะ
เอาเดี๋ยวไปไกลเอา12
ทีนี้เดี๋ยว นี่มาดีเป็นเงี้ยเอาไหมล่ะ
ไม่มันสายรายงานผมไม่เอาเพราะไม่มีสายรายงานนะอาจารย์
คือเราไม่เอาตั้งแต่แรกนี่มันไม่ใช่หะดีษเราแต่ว่าถ้าชีอะ
มันไม่ คือมันไม่สายรายงาน
ห์จะลากมัน12คอลิฟะห์เนี่ยเป็นพวกตัวเองเป็นอิหม่ามของตัวเองก็คือจะให้เราเชื่อว่ามาดีเนี่ยแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่และสองชื่อพ่อก็ไม่เหมือนกัน
ก็ไม่ตรงกันแล้ว
ชื่อเขาชื่อพ่อไม่ตรงกัน
ชื่อพ่อไม่ตรงกันนั่นจบตั้งแต่แรกแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
ชื่อพ่อไม่ตรงไม่พอตอนชะรีฟ ลักษณะนี่ไม่ตรงกันเลยนะ
ไม่ตรงเอากฎหมายอื่นมาใช้กับอิหม่ามมะฮดีของอะลิสซุนนะห์เอากฎหมายกุรอานของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยแหละมาใช้
อาจารย์ชริฟดูยังไม่พอนะความขัดแย้งของ
จัน 1 นาที
1 นาที
จะพูดหนึ่งนาที
ไว้คุยโอกาสหน้าดีกว่ามั้ง
ความขัดแย้งนะ
คือความขัดแย้งของความเชื่อชีอะห์เอาเป็นว่าผมมีหะดีษกักไว้ก่อนบอกก่อนโอกาสหน้าชีอะห์บอกว่ามาดีนี่มี12คนอีก
เอามาดีมี12อีกอะไรเนี่ยมาดีไหนว่าคนที่12ไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีมาดี12คนนะผมก็งงเหมือนกันอ่านหะดีษ
ไม่คนที่1เขาบอก12อิหมัมคนที่12ในชื่อมหดีเป็นมหดีไม่ใช่ว่ามาดีมี12มันของใครเนี่ยที่บอกมาดีมี 12เอาของชีอะห์เองเลยอ้าว
ใช่ ก็ของชีอะห์ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า
เดี๋ยวอ้าวมาดีมี12คนแล้วไปมาไม่รู้หนังเรื่องนี้จะจบอย่างไรนะอินชาอัลลอฮ์เรามาติดตามกันในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์